3 วิธีนะคะทำให้เขาคิดถึงคุณจนทนไม่ไหว3วิธีนี้มีอะไรบ้างข้อแรกเลย ให้คุณรู้จักทิ้งปริศนาเล็กๆไว้ให้กับเขาบ้างอะมีอะไรบ้าง คือเวลาที่คุณคุยกับเขาอะค่ะหรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ ไม่ต้องไปเล่าเรื่องอะไรทั้งหมดให้เขาฟังนะคะ แต่ให้คุณทิ้งคำพูดนะ ให้เขาอยากรู้ต่อ ยกตัวอย่างเช่นกำลังเล่าไปเรื่อยๆแล้วเขารู้สึกอิน แล้วคุณบอกว่าเออพอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันต่อ ซึ่งคนที่เขากำลังรู้สึกติดลมเขาจะรู้สึก stun อันนี้คือตัวอย่างเนาะ ถ้าอยากจะรู้ลึกๆต้องไปเรียนในคอร์สโอเคไหม step ถัดไปข้อที่ 2 คือ การใช้พลังของการชมอย่างลึกซึ้ง การชมอย่างลึกซึ้งไม่ใช่แค่การชมรูปลักษณ์ภายนอกอุ้ยสวยแต่งตัวดูดีหล่อ perfect มากเลย คือไม่ใช่แค่ชมแบบนี้ แต่มันชมในเรื่องของ mindset ในเรื่องของความคิดในเรื่องของ vision วิสัยทัศน์อะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยฉันชอบไอเดียของคุณมากเลยอะคือคุณฉันชอบวิธีคิดการมองโลกของคุณมากเลยอะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ต้องมีศิลปะในการชม เพื่อที่จะมัดใจคนคนนั้นให้ติดคุณแล้วคิดถึงคุณโอเคไหม step ถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ กระตุ้นให้เขารู้สึกหึงเบาๆ หลายคนบอกว่าการกระตุ้นเนี่ยมันช่วยให้คนคนหนึ่งแสดงออกได้เลยนะว่าเขารักเขาชอบคุณจริง ๆ ผ่านการกระตุ้นให้เขารู้สึกคิดถึงหรือว่าหึงคุณเบาๆนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการชมคนอื่นต่อหน้าเขาอย่างเงี้ยแบบเบาๆ แล้วเขารู้สึกแบบไม่พอใจโดยเฉพาะยิ่งเป็นเพศตรงข้ามนะคะ อันนี้ก็จะแสดงให้เขารู้สึกว่าเขาอะรู้สึกดีและชอบคุณมากๆเลย ให้เขารู้สึกตัวเองแล้วคุณก็ได้เช็คด้วยนะว่าเขารู้สึกชอบคุณจริงๆ โอเคไหมคะ อันนี้คือ 3 เทคนิคที่ทำให้เขาคิดถึงคุณจนทนไม่ไหว ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชชะเอมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ